ได้เสียบเลยกัน
วันนี้ก็บดพลาสติก เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูการงานนะครับ นี่ครับ งานพลาสติกบด บดออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้บดที่สี สีขาว สี เขียว นี่สีเขียว สี สีฟ้า นี่สีฟ้าครับ
มันมันบดง่ายอยู่บ่เคียงอยู่บ่
อืม อืม
คืออันตัวอันอัตโนมัติบ่เย
บอ
ง่ายก็ตัวนั้นบ่
ก็อยู่ที่คนบด
บ่อันนั้นน่ะจนเดี๋ยวตัวไม่ใส่นะ เอาตัวนี้ อันนี้มันจังบ่เตะ เอาตัวนี้ใส่ ตัวนั้นก็ยาม
นี่คือพี่สีนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับไม่ค่อยดี ปานใดนะครับพลาสติกปัจจุบันราคาถูกนะครับ
เกาะทั้งคนมากเลย เกาะทั้งคน ต้องเกาะทั้งนี้
ว่า
มันเห็นบ่ เอาจับในไม่หันสิสูง ได้บ่เห็นอยู่บ่ มันสูงโพดบ่ สูงโพดเด้อ
ขอเบิ่งก่อน
เนี่ยมันสูงโพดมันตกพุ่น ต้องที่ต้องระดับที่
มันสิบ่ได้ฮะ
นี่นี่มีอยู่บ่เห็นอยู่บ่นี่
คันเราบ่ปาก
อืม
บ่ปะมันก็สิอันที่เก่าสองสั้น
นี่ปล่อยมัน
เอาตัวใต้นะ บ่มีบ่
นี่เด้อตัวนี้
บ่
มันบ่คือทางนั้นเนาะ
ตัวนี้มีอยู่
ตอนนี้ก็ตักใส่กระสอบนะครับ กระสอบต่อไปนะครับ ก็จะ เป็นสี
ของก็ต้องบอกว่าเอาไปข้างแล้ว
เปลี่ยนสีนะครับ
มันเป็นเกี่ยวกับ
นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสีนี่นะครับ สีเขียวนะครับ เขียวบ่หลายครับ สีเขียวนี่ครับ นั่นพี่สีสีเขียว สีเขียวแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่สีแดงนะครับ นี่ครับ จากสีแดงแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับนี่ครับ ขาวแข็งนะครับ
โอ้หักจ่อยเลยนี่
นี่ครับ
หักเลย ว่ามันเค็งบ่ได้ต้องมัดอย่างเดียว
ก็พักเครื่องไปด้วยนะครับ นี่ครับ เครื่อง เครื่องร้อนนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่ใส่น้ำเต็มถัง
อันนี้เราก็ต้องเฮ็ดเนาะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้บดนะครับ วานนี้ไปซื้อของนะครับ ของเข้านะครับเมื่อวานนี้ กับผมมานั่งฟันพลาสติก นี่ครับ อันนี้เป็น พี เอส นะครับขาวสองกระสอบนะครับ บ่หลายนะครับ ขันบดออกมาแล้วนะครับ เวลาเราไป
เรียกว่าเอสวยไม่ใช่เหรอใหญ่
นี่ครับ แล้วไปคัดแยกนะครับส่วนกองนี่ที่เหลือ อันนี้ ติดเหล็กนะครับมีเหล็กข้างในก็ต้องเอาเหล็กออกเหล็กสปริงข้างในข้างในนะครับ ถึงจะบดได้ นี่ครับมันมีเหล็กนะครับ เอาเหล็กออก อันนี้น้อยๆนี่บ่เป็นหยังนะครับเหล็กน้อยๆส่วนไหลมันจะมีสปริงข้างในนะครับเอามีดฟัน แกะแยกนะครับ ถึงจะบดได้ นี่ครับแบบนี้ก็พร้อมบดนะครับบดได้ครับแบบนี้คัดแยกเรียบร้อยแล้วครับต่อไปอาจจะบด ตัวนี้นะครับแข็ง นี่ครับคีมนะครับเป็นคีม ครับ พลาสติกแข็ง หลายเชื้อหลายชนิดนะครับต้องคัดแยก ดีๆนะครับทุกคน หลายอย่างนะครับนี่ครับต้องคัดแยกอีกทีหนึ่ง นี่คัดไว้คร่าวๆนะครับ เอาชิ้นใหญ่ไปก่อนนะครับจากชิ้นใหญ่แล้วก็จะเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พอท่านคัดแยกก็หลายนะครับ นี่ครับ ต้องระบายออกซะก่อนนะครับ เพราะมันหลายอย่างนะ ส่วนหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวมี ขาย โลมิเนียมนะครับโลมิเนียมก็ กว่าจะแกะได้นะครับต้องใช้เวลาเหมือนกัน ครับพลาสติกก็ ชั่งกิโลขายบดนะครับเพราะมันเป็นสีขาวนะครับ ครับสีขาวก็ราคาดีเนี่ยนะครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ มุมนี้ นี่ก็แยกชิ้นส่วน เสียหมดแล้วนะครับ ชำแหละอย่างเดียวนะครับ นี่ตู้เย็นไข่แดงครับตู้เย็นมีของเสียก็คือโฟมนี่ครับ ทิ้ง แต่ว่าเครื่องซักผ้าโมมี่ ตัวได้ทิ้งนะครับ ได้ขายทุก ชิ้นส่วนนะครับดีอย่างนะครับดีอย่างเสียอย่าง ไม่เหมือนกันครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า นี่ครับ ปัญหาคือเครื่องซักผ้านี่พลาสติก มันเหนียวนะครับนี่ครับ ต้องได้ฟันซะก่อนนะครับแยกชิ้นส่วนฟันสามสี่ห้าส่วนครับ จึงจะบดได้ครับไม่งั้นบดไม่ได้นะครับ นี่คือการลงทุนของผมแบบที่ คุ้มค่าหรือไม่บางที่ก็ไม่คุ้มนะครับบางทีก็ คุ้มค่า มันอยู่ที่ แล้วแต่ของ ที่เราจะเลือกซื้อมาได้นะครับ เขาเลือกซื้อมา แบบ ถูกก็ได้ราคาก็ได้กำไรนะครับ เขามาขายก็ได้กำไรดีราคาที่แพง ก็ไม่คุ้มนะครับกับการ บดนะครับกับการส่ง ปัจจุบันนี่เศษเหล็กนะครับลดลงกับพลาสติกพลาสติกก็บ่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่ครับ นี่พลาสติกก็มีทั้งแข็งทั้งอ่อนนะครับปัจจุบันนี้ นี่ครับ คืองาน เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับอย่างเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ผมบดนะครับที่ผมลงคลิปนะครับ นี่คือบดเรียบร้อยแล้วผมจะพักใส่กระสอบไว้แบบนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทั้งหมดนะครับเป็นของเครื่องซักผ้า นี่คือพร้อม ส่งนะครับนี่คือ พร้อมขายแล้วนะครับพลาสติกนะครับ นี่ครับ หนักมากเลยนะครับ ก็ได้เกือบหนึ่งตันนะครับบดวันนี้ว่าจะบดอีกวันนี้ไม่ได้บดนะครับเพราะท่านคัดแยกพลาสติก ต้องคัดแยกก่อนค่อยบดนะครับทุกคนนี่ครับ ส่วนนี้นะครับของพัดลมนะครับ ส่วนพัดลมที่แข็งๆนะครับ มีราคาเนี่ย มีแข็งมีอ่อนนะครับอยู่นี่ คัดเลือกบ่ท่านบดส่วนลายจะเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ แข็งจะไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับพลาสติกแข็งของของ เอ บี เอส นะครับนี่ครับเดี๋ยวจะรู้ว่า เอ บี เอส ยี่ห้อ เอ บี เอส คือ คือชื่อนะครับชื่อพลาสติกนะครับ เอ บี เอส นี่ครับเห็นว่าพลาสติกครับไม่เขียนบอกว่า เอ บี เอส นี่แหละครับ นี่คือ เอ บี เอส เอ บี เอส นี่จะมีเฉพาะ พวก พัดลมยี่ห้อ แบรนด์ดังนะครับที่ ยี่ห้อดีๆส่วนยี่ห้อทั่วไปนะครับ จะบ่คอย บอกพลาสติกพลาสติกยี่ห้อทั่วไปนี่เป็นของ พี่นะครับนี่ครับ พี่ๆนะครับนี่ครับ นี่เขาฉีดมาแบบ นี่ครับ ใจจะเป็น อ่อนนะครับบอกง่ายๆชื่อเรียกง่ายๆก็คืออ่อนนะครับ ติกอ่อน นี่ครับ นี่ครับส่วนนี่ครับข้างในจะเป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในนี้ก็จะเป็นทองแดงของทีวีที่ผมแยกออกมาหลายอย่างมากเลยนะครับ ต้องคัดแยกชิ้นส่วนทีวี ก็จะคัดแยกแกะแยกบอร์ดแยก โอ้หลายอย่างนะครับทุกอย่างนะครับทุกคน นี่ส่วนงานบอร์ด อิเล็กทรอนิกส์ พัดลมก็ต้องได้แกะแยกออกมานะครับพัดลม ส่วนนี้ตัดวัฒเหลียวนะครับคัดแยกสายไฟ ก็ขายนะครับ หลายอย่างมากเลยนะครับ กลัวจะคัดแยกได้เพราะว่าต้องใช้เวลานะครับกลัวจะได้เงินมาหมุนมาซื้อนะครับ นี่ครับนี่คือพัดลมนะครับมอเตอร์พัดลมที่ผมแกะออกมา นี่ครับเพียบเลยหลายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ นี่เป็นคลิปเกี่ยวกับการงานนะครับทุกคนอาชีพ สร้างรายได้นะครับ ครับส่วนงานของผมต่อไปนะครับ ผมก็จะมาเชื่อม เครื่องบดของผมนะครับ คือว่าขามันหลุดนะครับ เชื่อมไม่ค่อยดี นี่ครับ บดเครื่องซักผ้าได้นะครับเครื่องซักผ้าเหนียวรุ่นนี้บดได้นะครับ นี่ครับแต่ว่าต้องผ่าครึ่งนะครับบดได้ครับต้องใจเย็นๆเร่งเครื่องให้สุดเลยเกือบสุดพูดแล้วครับ ถึงจะบดขาดนะครับ เดินเครื่องเบาบดไม่ขาดนะครับ ผมก็จะมาเชื่อมเหล็กตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ตรงนี้มันหลุดนะครับ เมื่อวานนี้ก็บดไปเรียบร้อยนะครับสีขาวนี่ครับบดตรงนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นประเภทสีนะครับนี่ครับ พี่สี อยู่ในถุงบิ๊กแบกครับกับบ่หลายนะครับต่อกับสีขาวนะครับหลายอย่างอยู่นะครับ นี่ครับ